สวัสดีครับ มาคุยกันเรื่องที่เอ่อกำลังเป็นประเด็นร้อนเลย แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเนี่ยครับ คือจากที่เปิดฤดูกาล สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ได้แบบเอ่อเรียกว่าย่ำแย่เลย ตอนนี้พลิกขึ้นมาถึงอันดับ สี่ ในลีกได้แล้ว มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ค่ะ ประเด็นนี้น่าสนใจมาก จริง ๆ เรามีข้อมูลวิเคราะห์จากช่อง Go เก้าสิบ ใน YouTube นะคะ เขาก็พยายามจะตอบคำถามนี้แหละ ว่าแมนยูกลับมาจริงหรือยัง เราก็จะมาไล่เรียงดูกัน ทั้งผลงานล่าสุด บริบทเก่าๆของทีม แล้วก็เรื่องผู้จัดการทีมรูเบนอโมริมด้วยค่ะ ว่ามันเป็นยังไง
เอาช่วงแรกก่อนเลยไหมครับ ตอนต้นฤดูกาลนี่หนักเอาเรื่องเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ
เปิดมา สาม เกมแรกไม่ชนะใครเลย แถมมีเรื่องน่าอายตกรอบ อี เอฟ แอล Cup แพ้ทีมลีก ทู Grimsby Town ไปอีก
อือหืออันนั้นหนักจริงค่ะ แล้วก็มีแพ้แมนซิตี้ แพ้เบรนท์ฟอร์ด เสียเกมละ สาม ลูกเลย
ซึ่งมันต่อมาจากฤดูกาลก่อนที่จบอันดับ สิบห้า ด้วยไงครับ แรงกดดันไปลงที่อโมริมเต็มๆเลยช่วงนั้น
แน่นอนค่ะ มีข่าวลือเรื่องปลดเรื่องอะไรออกมาเยอะมาก เพราะเพิ่งเข้ามารับตำแหน่งเมื่อปลายปี สองพันยี่สิบสี่ เอง เดือนตุลาคมนี้แหละค่ะ
อย่างล่าสุดเลย ชนะไบรตัน สี่ต่อสอง ทำให้ขึ้นที่ สี่ ได้
ค่ะ แต่ก่อนหน้านั้นมันก็มีแบบชนะเบิร์นลีย์ สามสอง แต่คนก็อาจจะมองว่า อืม ทีมเพิ่งเลื่อนชั้น
แล้วก็มีแพ้แมนซิตี้ในเกมดาร์บี้แมตช์อีก
ใช่ค่ะ หรือชนะเชลซี สองหนึ่ง ก็มีคนบอกว่าเพราะเชลซีเหลือ สิบ คนตั้งแต่ต้นเกมหรือเปล่าอะไรทำนองนั้น
แล้วก็ดันไปแพ้เบรนท์ฟอร์ดอีกรอบ ตอกย้ำว่าเอออาโมริมยังพาทีมชนะเกมลีกติดๆกันไม่ได้เลยนะตอนนั้น
ถูกต้องค่ะ มันเลยดูยังไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ แต่โมเมนตัมมันเริ่มมาจริง ๆ คือเดือนตุลาคม
ที่ไปชนะซันเดอร์แลนด์แม้จะเป็นทีมเลื่อนชั้นอีกทีมก็ตาม
ค่ะ แล้วนัดสำคัญจริง ๆ คือการบุกไปชนะลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์ได้
อือหือ นัดนั้นสำคัญมาก แม้จะมีคนบอกว่าลิเวอร์พูลฟอร์มตกก็เถอะ
ใช่ค่ะ แต่มันก็เป็นชัยชนะที่สำคัญมากๆ แล้วก็ตามด้วยการชนะไบรตันในบ้านแบบไม่ยากเท่าไหร่
กลายเป็นว่าชนะในลีก สาม นัดติดเป็นครั้งแรกในยุคอโมริมเลย
ถูกต้องค่ะ แล้วก็เป็นการชนะ ห้า จาก เจ็ด เกมหลังสุดในลีกด้วย โมเมนตัมมันดูดีขึ้นชัดเจนมาก
แล้วในบทวิเคราะห์เขามองว่าปัจจัยเบื้องหลังคืออะไรครับ นอกเหนือจากผลในสนาม
มีหลายเรื่องที่เขาชี้มานะคะ อย่างแรกเลยคือเรื่องภาระการแข่งขันน้อยลง
อ๋อ เพราะไม่ได้ไปเล่นบอลยูโรปแล้วก็ตกรอบบอลถ้วยเร็วด้วย
ใช่ค่ะ นักเตะเลยได้พักเต็มที่ได้ซ้อมตามแท็กติกมากขึ้น อีกอย่างคือการสนับสนุนจากเจ้าของทีมค่ะ
อันนี้สำคัญนะผมว่า
สำคัญมากค่ะ เขาหนุนหลังอโมริมเต็มที่เลย ทั้งเรื่องซื้อตัวแล้วก็ช่วงที่ผลงานแย่ๆ ก็ไม่ได้กดดันอะไร ให้เวลาสร้างทีมตามแนวทางของเขา
เรื่องแนวทางนี้น่าสนใจ บทวิเคราะห์เขาเน้นคำว่า เอกลักษณ์หรือ identity ของอโมริมมากเลย
ใช่ค่ะ คือถึงแม้ช่วงแรกจะโดนกดดันหนักมาก แต่ตัวอโมริมเองก็ยังยืนหยัดในระบบการเล่นของตัวเอง
ซึ่งต่างจากผู้จัดการทีมคนก่อนๆไหมครับ อย่างเทนฮากก็ได้แชมป์นะ แต่เหมือนสไตล์มันไม่ชัดเจนเท่าไหร่
อืม บทวิเคราะห์มองว่าตรงนี้คือความต่างค่ะ การสร้างเอกลักษณ์เนี่ยเขามองเป็นรากฐานสำคัญของความสำเร็จระยะยาว เหมือนที่เฟอร์กูสัน เวนเกอร์ หรือเป๊ปทำ มีการเปรียบเทียบกับอาร์เตต้าที่อาร์เซนอลด้วย ว่าต้องใช้เวลาต้องอดทน แต่มันจะยั่งยืนกว่า
เข้าใจเลยครับ แต่มันก็มีบทเรียนจากอดีตของแมนยูเองเหมือนกันนะ ที่แบบดูเหมือนจะมาแล้วแต่ก็แผ่วไป
โอ้ยอันนี้ตัวดีเลยค่ะ บทวิเคราะห์เขาย้ำเรื่องนี้มาก มันเป็น pattern เลย
ยุคมูรินโญ่ตอนนั้นจบที่ สอง ฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด สิบแปด ซีซั่นต่อมาหลุดไปที่ หก เลย
ใช่ค่ะ หรือยุคโซชาก็เหมือนกัน มีช่วง peak ๆ จบที่ สาม ที่ สอง เข้าชิงยูโรปาลีก แต่สุดท้ายก็นะคะ
โดนปลดไปตามระเบียบ แล้วก็ยุคเทนฮากนี่ก็ชัด จบที่ สาม ได้แชมป์ เอฟ เอ คัพเข้าชิง เอฟ เอ คัพแต่ฤดูกาลถัดมาอันดับในลีกหล่นฮวบเลย
ค่ะ แม้จะได้แชมป์ เอฟ เอ คัพปลอบใจก็ตามแต่ในลีกคือแย่ลงเยอะ หรือแม้แต่ยุคอโมริมเอง ฤดูกาลก่อนก็จบอันดับแย่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกเลยนะคะ แต่ก็ดันเข้าชิงยูโรปาลีกได้แบบไม่แพ้ใครด้วย
มันเลยเป็นบทเรียนว่าเอ่อการแข่งขันมันยาวจริง ๆ นะ เหมือนวิ่งมาราธอน
ใช่ค่ะ บทวิเคราะห์เขาเลยสรุปว่ายังเร็วไปที่จะฟันธงว่าแมนยูกลับมาเต็มตัวแล้ว
แต่ก็ถือว่ากำลังมาถูกทาง
ประมาณนั้นค่ะ เขาใช้คำว่าอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้อง โดยเฉพาะเรื่องการสร้างเอกลักษณ์นี่แหละ แต่ยังต้องพิสูจน์อีกเยอะเรื่องความสม่ำเสมอ
งั้นถ้าให้สรุปภาพรวมตอนนี้ก็คือ จากต้นฤดูกาลที่แย่มากๆแมนยูไต่ขึ้นมาที่
อืม
สี่ ได้เพราะปัจจัยเรื่องการได้พัก
ค่ะ
การสนับสนุนจากบอร์ด แล้วก็การที่อาโมริมยึดมั่นในแนวทางตัวเอง
ค่ะ แต่ก็ต้องไม่ลืมบทเรียนเก่าๆด้วย ว่ามันเคยมีช่วงเวลาแบบนี้แล้วก็แผ่วไป
งั้นคำตอบของคำถามหลักที่ว่ากลับมาหรือยังก็คือ
ยังไม่ใช่ตอนนี้ค่ะ แต่สัญญาณมันดีขึ้น และการกลับมาจริง ๆ อาจจะใกล้กว่าที่คิดก็ได้ ถ้ายังรักษาแนวทางกับฟอร์มแบบนี้ต่อไปได้
อืม ประเด็นเรื่องเอกลักษณ์ที่บทวิเคราะห์เขาเน้นย้ำนี่มันชวนให้คิดต่อจริง ๆ นะครับว่า สุดท้ายแล้วการพยายามสร้างสไตล์ที่ชัดเจน แม้จะต้องใช้เวลาต้องอดทน อาจจะเจ็บบ้างในช่วงแรก ๆ เนี่ย มันสำคัญกว่าการแค่คว้าแชมป์เป็นครั้งคราว โดยไม่มีปรัชญาที่ชัดเจนหรือเปล่า
นั่นสิคะ เป็นคำถามที่น่าคิดและน่าติดตามสำหรับแฟนบอลจริง ๆ ค่ะ